ตอนนี้เรามาอยู่ที่อ๋อ77นะก็เรามาติดตาม Dragster คันใหม่ของวงการกันหน่อยดีกว่า จากทีมมนตรีดีเซล แล้วก็เห็นว่าเกียร์ลูกละ1 ล้าน billet เครื่องยนต์ทั้งตัว ไปดูครับ ด้านหลังเขาจะมีอะไรให้เราดูบ้างไป
สีทองสีแดงสีน้ำเงิน
ว้าว
ได้
มาคุมงานทุกวันเลยรู้สึกช่วงนี้
ทุกวัน
<laughs> สวัสดีครับพี่แจ็คนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆวันนี้ เราเห็นในโซเชียลเหลือเกิน รถพี่เนี่ย อะไรทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นนี่อลังการทุกชิ้น วันนี้พามาดูหน่อยนะพา Drag Diesel มาดูหน่อย
ครับ ได้
นี่ตอนนี้เนี่ยหลายคนสงสัยเลยว่าเฮ้ยรถพี่แจ็ครู้สึกรถคันนี้ กับบอส sixnine เนี่ยรู้สึกว่ามันไวเหลือเกินทำไมมันทำเร็วเหลือเกิน พี่แจ็คบอกเพื่อนๆนิดนึงทำไมมันถึงเร็ว
จริงๆแรกเริ่มมันไม่ใช่รถบอส จริงๆเป็นรถพี่
ครั้งที่
แรกเริ่ม
ผมเข้าไปบ้านพี่แจ็คพี่แจ็คเคยบอกว่าจะต่อหน้ายาวอีกหนึ่งลำ
ใช่
แล้วก็แบบ billet ก็คือคันนี้แหละใช่ไหม
คันนี้
อ่ะแล้วมัน
คือสาเหตุอย่างนี้
อ่า
ที่บ้านนะที่มันจะมีเกียร์ซิ่งอยู่คันหนึ่ง
ใช่
ซึ่งตอนนี้เกียร์ซิ่งจากเมื่อก่อนมัน30กว่าคัน
ครับ
ตอนนี้มาเมื่อปีแล้วมันน่าจะมีวิ่งซูบ้าไปแค่ประมาณ3คันหรือ4คันไม่รู้แล้ว
ใช่ใช่
ทีนี้ตอนนี้ก็คือว่าเกียร์ซิ่งมันน้อยลงแล้วกัน
อืม
บวกกับองค์ประกอบก็คิดว่ารุ่นนี้น่าจะมีรถน้อยมาก
อืม
เราก็เลยมีของที่เหลือไว้บวกกับดูแลรถพิซาก็มีการซื้ออะไรเก็บไว้หลายๆหลายๆอย่าง
อืม
ทีนี้ก็เลยการว่าการที่เราจะไปทำเกียร์ซิ่งซึ่งเกียร์ซิ่งเนี่ยทำ
อ่า
body ใหม่หมดแล้วนะ
อืม
เป็นตัวใหม่แล้วทำสีแล้วพร้อมที่ประกอบแต่ล้มโปรเจกต์
อืม โอ้ อ๋อนี่
ก็คือรถก็ยังอยู่
อยู่
ทีนี้ก็เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ฟังแรกเริ่มนะเข้ามาอู่พี่อ๋อคือมาตามท่อดี billet ก็คือท่อดี
จริงเหรอ
ตัวเนี้ย
อ่า
นั่นแหละ
ถ้าดี billet
จ่ายตังค์ไปแล้ว2 เดือน
อันเดียวเลย
พี่อ๋อไม่ได้ทำ
ไม่ทำ
เพราะว่า
<laughs>
ไม่ตามไม่มาเฝ้าแกก็ไม่ทำ
อ่า อ่าอ่า
ถึงมาทำวันนั้นมาปุ๊บเขาก็เลยแบบว่ามีหน้ายาวอยู่คันหนึ่งเขาว่าอะไรนะมีคนจะมาขอซื้อแต่ยังไม่ซื้อ
อ่า
เขาก็เลยว่าเอาเปล่าเปล่าก็ป้ายยาไปป้ายยากันมาสุดท้ายมาตามท่อดี billet
อ่า
ได้หน้ายาวไปคันหนึ่ง
เออ
จังหวะที่ว่ารถเป็นเสร็จแล้วแหละก็มีคนประสานมาว่ามีก็คือบอสอยากจะทำ
อ่าอ๋อ
แต่เอาตรงนั้นตอนนี้ทุกคนคิดว่าผมคุยกับบอส
อ่าก็ใช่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 
เนี่ยถามพี่อ๋อเดี๋ยวผมไม่เคยคุยถามที่ผมไม่เคยคุยเลย
ใช่ อ่าอ่าอ่า
คุยผ่านคนน้องคือชื่อน้องโอ๊ต
อ่าอืม
คนเดียว ส่วนใหญ่คนที่คุยนะคือคนนี้
ก็คือพี่อ๋อก็คือพี่อ๋อเป็นหลักอ่า
พี่อ๋อก็สนิทกันเพราะว่าเมื่อก่อนก็ทำอะไรนะ ทำซิลิก้าทำอะไรด้วยกันอะไรเงี้ย
ก็คือเขาจะเป็นอยากมาเป็นเขาเรียกอะไรนายทุนคันนี้
ใช่ทีเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราตั้งใจทำอยู่แล้วแล้วจังหวะก็คือว่าเขาเนี่ยอยากจะวิ่ง6
โปรเจกต์ของเขาเนี่ยเขาอยากวิ่งหกมานานมากแล้ว
ใช่ครับ ใช่เราก็เลยรับโปรเจกต์มา
เท่ากับว่าโปรเจกต์พี่แจ๊คก็เดินหน้าไปก่อนแล้ว
ใช่
คุยกันตรงๆก็คือเป็นรถพี่แจ๊คอยู่แล้ว
คือถ้าก็ไม่มีใครมาซื้อผมก็คือจัดการเอง ถูกต้องคืออย่างเงี้ยรถคันนี้มันจะมีก็คือว่า โครงคันเก่าของ A อ่ะ ที่วิ่ง68อ่ะ ที่ฟ้า3แชมป์ติดอ่ะก็คือแชมป์
อืม
Supra
ครับ
เป็น Hall of Fame รถที่เร็วที่สุดในประเทศไทย
ใช่ ในปี
แล้วก็มาช้าแชมป์อีซูซุเลสเปริต งานใหญ่ประจำปีของดีเซล
อ่า
แล้วก็มาแชมป์รายการ King Drag
คิงแจ็ค
ซึ่ง3งานเนี่ยวิ่ง68หมดเลย
68ยืนเลย
ซึ่งตัว body คันนี้ตัว frame อะ
อืม
หน้ายาวคือพี่ออเป็นคนทำ
ก็คืออยู่ที่นี่อยู่แล้วของพี่เอ
ก็คือใช่พี่ออเป็นคนต่อเป็น
อ่า
frame ตัวใหม่
อ่า
ทีนี้เวลาเรามาทำใหม่แล้วก็คือเราก็อยากให้พี่อ๋อเนี่ยเขาทำเหมือนเดิม
อืม
อย่างที่
ผมก็เลย ผมก็เลยอยากจะถามพี่แจ็คว่าเฮ้ยรถพี่เอเนี่ยวิ่ง68เร็วที่สุดแล้ว มันมีความจำเป็นไหมที่ต้องมาขึ้นคันนี้ผมก็เลยงง
คืออย่างนี้ตอนที่ผมทำอ่ะก็เหมือนคล้ายกับว่า เหมือนเอนะมันเป็นรถที่เร็วอยู่แล้ว
อ่า
เวลาเร็วอยู่แล้วเสร็จปุ๊บนะเราเป็นเหมือนว่าเราคบกันเหมือนเป็นเอมันก็เหมือนน้องเรา
อ่า
แล้วมันก็เป็นเพื่อนจ๊อบ
อ่า
คือการที่รถเร็วอยู่แล้วเป็นฟ้าแชมป์3ติดอ่ะ3 3 3ติด
อ่า
เราจะบอกเฮ้ยเอใส่เกียร์6 speed ดิ
อ๋อ
เอใส่เทอร์โบสิมันก็เหมือนเราเอาค่าใช้จ่ายไปให้พวกเรา
อ่า
ทีนี้การที่ทำตรงนี้คือผมมีของแล้วก็คือว่าอย่างตอนนี้คือการพัฒนาจากต้นแบบก็คือของเอ
อ่า
พัฒนาแล้วคือที่รีบนะเขาต้องการซ้อม
อืม
เนี่ยตั้งเป้าว่าจะซ้อมภายในเดือนกันยาคือเราก็ไม่อยากจะขยับเพื่อให้มีค่าใช้จ่าย
ไว้ อ่า อ่า
เราก็ขยับกลัวไม่ดีเราก็เลยเทอร์โบอะลูกเนี้ย เทอร์โบเนี่ยไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมแต่เคมแรงม้าเป็น gen ใหม่
พาไปดูหน่อยพี่แจ็คเทอร์โบนี่
ได้ เป็น position ตัวใหม่
ก็ วันนั้นไปบ้านพี่แจ็คก็มีเทอร์โบที่พี่แจ็คเก็บไว้ก็คือลูกนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ลุงเนี้ย
อันนี้
ตั้งใจจะใส่รถพี่ซาแต่ว่ายังไม่ได้ใส่
อ่า อ๋อ
เราก็เลยลองว่าเฮ้ยเทอร์โบตัวนี้มันดีเปล่าสมมุติว่าเทอร์โบเนี่ยมันดี
อ่า
เราก็ให้ A ซื้อ เพราะมันเห็นดี
อ๋ออ่าอ่าอ่าอ๋อ
เหมือนว่าต่อยอดจากคัน A มาคันนี้
อืม
และอันไหนดีเนี่ยเราก็จะเอาไปใส่คัน
ก็อ๋อ
A ให้ A ไม่ต้องมาลองผิดลองถูก
จะได้ไม่ลงทะเล
ถูก
อ่าอ๋อก็คือเป็นการวางแผนที่ดี
ใช่
สำหรับทีมมนตรีดีเซล
แล้วก็คือเรามาพัฒนาอย่างอันเนี้ยเราก็เก็บรายละเอียดต่างๆให้มันเนียนหมดเลย
ผมเห็นแบบสีเนี่ย มันไม่ได้พ่นสีแน่ๆ
เป็น power coat
เป็น powder coat
power coat
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นเปล่า
พี่อ๋อไปยัง
เออจริงเหรอ
พี่อ๋อให้ทำ power coat
<laughs> พี่อ๋อบอกอะไรก็กู
คือตัวหางตัวอะไรเนี่ย
อ่า
accessory เป็น power coat หมดเลยแต่ตัวโครงเนี่ยไม่ใช่เพราะมันไม่จำเป็น
เนี่ย อ่าอ๋อ
แต่พวกไอ้หางพวกอะไรเงี้ยเป็น power coat หน้าเนี่ยคือที่เห็นเนี่ยเป็น power coat หมดเลย
อ่า
นี่ power coat เนี่ย power coat หมดเลย
อ่า
ไอ้ส่วนตรงนี้มันมีเฟรมปิดอยู่แล้ว
อ่า
ก็คือ power coat ประมาณบางส่วน
อืม
แต่ที่เห็นเนี่ยคือ power coat หมดเนี่ยอันนี้ก็ power coat power coat หมดเลย
แล้วก็ผมไปอู่แดกมาทั่วประเทศไทย ผมไม่เคยเห็น เสื้อเกียร์บิลเลต
เกียร์ billet อย่างนี้เกียร์ billet แบบเนี้ยมันใส่อยู่ในเฟรมพี่ตา หนึ่งลูก
หนึ่งลูก
แต่ A เนี่ยของ A 1ลูกแต่ยังไม่ได้ใส่
เจสอง
2แล้วของพี่1ลูกเป็น 3 ใช่
ลูกนี้ เท่ากับอู่มนตรีดีเซลมีเกียร์ billet 3 6 speed 3ลูก
6 speed ใช่
โอ้โหลูกนี้คือลูกที่3 แล้วก็เกียร์
ใช่
billet ตัวเนี้ยมาจากลิเบอร์ตี้
มาจากลิเบอร์ตี้เลยครับเป็นเสื้อ billet จากลิเบอร์ตี้เลย
เสื้อ billet จากลูกนี้นะ
รวมค่าขนส่งรวมอะไรหมดแล้วเนี่ยประมาณล้านหน่อยๆใช่
ล้านหน่อยๆนี่แล้ววันนี้ก็เหมือนเห็นพี่เอ็มเอาคัสมาส่งด้วย
คลัตช์คันนี้เป็นใครคืออย่างนี้คันที่68อ่ะต้องพูดอย่างนี้ณตอนนี้รถ drag ของจ๊อบอ่ะจะใช้คลัตช์ของพี่เอ็มทั้งหมดเลย
BRC ทั้งหมด
ใช่ก็พี่เอ็มเนี่ยเขาพัฒนามา จากเมื่อก่อนนะก็คุยกันตรงๆนะ คุยถึงว่าเราไม่ได้คุยว่าเฮ้ยเขาดีตรงนี้เราคุยก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ย มันก็มีใส่แล้วต้อง run มั่ง หนึ่งพามาต้องให้กินเต็มก่อน
run-in มั่งอะไรมั่ง
แต่ตอนนี้ล่าสุดคันที่วิ่งหน้ายาวเอใส่ไปปุ้มแล้วตุ้ม
อ๋อ
ไม่มีลื่น
ไม่ต้อง run-in เลย
ไม่ต้อง run เลย
68เลย
อันนี้ก็ต้องชมทางพี่เอ็มเขาว่าเขาพัฒนาได้สุดยอดมาก
ซึ่งก็สินค้าก็เป็นแบรนด์ไทย BRC ก็มาชนกับเกียร์ลูกล้านกว่านี่ไง
ใช่ ใช่ใช่แล้วอย่างกรณีตัวเนี้ย
นี่แล้วมีอะไรรีวิวอีก มี
ทอยดีนี่
กายไวลิ่ง
ตอนเนี้ยออกกำลังพี่ออกกำลังเวียนหัวอยู่ ท่อดี
อ๋อนี่
billet
ทำให้เสียตังค์เป็น <laughs> ชุดใหญ่คืออันนี้
ใช่ อันเนี้ยมาตาม
<laughs> เหรอ
แล้วสุดท้ายก็เลยได้มายาวอันนี้เป็นพี่อ๋อเขาทำให้
อันนี้ก็
จริงๆแล้วพี่อ๋องานยุ่งแต่เราอยากใช้ของเขา ก็เลยกลายเป็นว่าให้เขาทำให้
ก็คือมันมาตามก็คืออันนี้
อันนี้ก็คือใหม่เพราะตอนของ A ยังไม่เป็นท่อ billet
อ๋อนี่
ก็คือเก็บรายละเอียดเทอร์โบทุกรายละเอียดทุกอย่างการ balance น้ำหนักใหม่จากหม้อน้ำอยู่ตรงนี้เอาหม้อน้ำไว้ท้ายเพราะว่าคัน A เนี่ย60 ฟุตยังไม่ค่อยนิ่ง
ใช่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 
แต่ว่าข้อดีคือไม่นิ่งมันก็วิ่งได้68ตลอด มัน6แล้วครับแล้วก็รายละเอียดคันนี้ก็
แล้วก็เครื่อ
ครับ
งอันนี้พี่แจ็คลงเฟซไปพอสมควรแล้วตัวนี้ไม่ใช่ตัว
ตัวนี้คือเครื่องที่ step ที่วิ่ง68
อ๋อแต่ว่าของพี่แจ็คจริงๆอ่ะ
แผนจริงๆอ่ะตอนนี้เครื่อง billet ไม่ใช่ของใครครับ ของนี้ก่อน
ของพี่แจ็ค
แต่ยังไม่รู้ว่าใครจะเอา
ณ เวลาเนี้ยที่หน้าโซเชียลคือของพี่แจ็คทั้งหมด
เราก็จ่ายเราก็เหมือนลองของให้เขาก่อน
เมื่อกี้เห็นเสื้อแล้วเสื้ออยู่ในตู้
ใช่
แล้วก็ฝา
เสื้อฝาอ่าง ทุกอย่างทำหมด
เอายันอ่างเลย
ใช่
มันจะเป็นต้องทำยันอ่างเลย
ใช้ไดซ้ำ ก็พี่ออกก็ป้ายยาหมดทุกอย่างอะ
ก็เต็มระบบ
เต็มระบบ ไม่ได้ทำเสื้ออย่างเดียวครับ เอาง่ายๆไม่ต้องรู้ว่ายืดหรือลูกตัวเท่าไหร่อะแต่เราเอาทฤษฎีเวฟอวตารอะ
ไอเว็บอวตารว่ายืดชักอลังการไง
ที่ว่าวิ่ง
ก็มาอยู่ใน 4JJ แล้ว
ใช่
4JJ อวตารพูดได้
ก็ยังไม่รู้นะว่าจะวิ่งไม่วิ่งแต่เราอยากลอง
แต่คือลองแล้วแหละ จะเป็นยังไงไม่รู้
ใช่ แต่มันสำเร็จแน่นอน
แต่ว่า แต่มันสำเร็จแน่นอน
อาจจะช้าอาจจะเร็วว่ากันที
นี่
step เนี้ยเดี๋ยวจะลงพื้นก่อนแล้วถ้าวิ่ง6ไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเอาเครื่องตรงนั้นลงเลย แล้วถ้าเครื่องตรงนู้นมันวิ่งได้ตามเป้าเราเราก็จะเครื่องตรงนู้นแข่งแต่ถ้าเครื่องตรงนู้นยังไม่สมบูรณ์เราก็กลับมาใช้เครื่องใช่
ก็มีตัวหลัก
ไม่ได้ประกอบตัวเดียวประกอบไป4ตัว
แล้วหน้ายาวเฟรมจ๊อบต้องขับทั้งหมดเลย4 คันปะ
ปีนี้เรามีทั้งหมดอ่ะ4คัน
สี่
ซึ่งเฟรมก็น่าจะเห็นไปแล้วเฟรมของ SCG ก็คือเป็นในไดคาร์บอน
ที่ไปทำนี้
ของไมค์ของมอนซ่า
มอนสตาร์ชอปเห็นแล้ว
ซึ่งเสร็จแล้วที่เพิ่งเปิดตัวไป
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปเลยปุ๊บอันนี้ก็คือซุ่มไว้
ซุ่มไว้เหมือนกันเสร็จแล้วเป้ามา4
เสร็จแล้ว
เดือน
ขอโม้หน่อยว่าจากคันสีเทามาเป็นไดคาร์บอน มีอะไรต่าง
น้ำหนักลดลงหน้าอย่างนี้ เก็บตัว body กับเก็บรายละเอียดรถใหม่ก็คิดว่าน่าจะเบาลงประมาณเกือบ100 โล
อุ้ยเยอะนะ100 โลในสำหรับ
คือคันนี้มันวิ่ง70มาแล้วมันได้แชมป์งานอีซูซุมาแล้วอย่างน้อยก็ถึงฝันเขาตรงที่ว่าเป็นแชมป์งานอีซูซุเพราะพี่ซาเล่นรถมาเขายังไม่เคยเป็นแชมป์
รถ drag เนี่ย หรอผมจำไม่ได้เว้ยไม่เคยเลยใช่ป่ะ
ก็คือเขาเป็นรองเป็นนู่นนี่นั่นอะไร
สองตลอดใช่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 
ทีนี้ตอนนี้มันก็เป็นแชมป์มาแล้วแต่ความฝันของจริงคืออยากวิ่ง6ตอนนี้เราก็คือ step เดิมมาแหละ
อืม
แต่เราอะ แค่ลดน้ำหนักก็คิดว่าน่าจะได้อยู่
น่าจะได้อยู่
แล้วก็จะมีเฟรมหน้ายาวของ A ยืนอยู่แล้วที่วิ่ง68ทุกสนามแล้วก็
คันนั้นก็จะเห็นที่พี่ปืน
มีคันใหม่ไม่ใช่คันเก่านะ ทำใหม่ทั้งคันไม่ใช่คันที่ฟั่มแล้วไปแก้นะ
ไอ้คันที่ปั้มอ่ะผมไปพี่เอแล้วอันนั้นทิ้งไปแล้วอันนี้คือสร้างใหม่แล้วก็ไปขึ้น
ทิ้งไปแล้ว สร้างใหม่
body ที่พี่ปืน
ใช่ใช่
กล้อง ECU
กล้องมันออกซียู
ก็ ECU ชอบแต่ว่าอันนี้คืออะไรพี่แจ็คทำไมมันเหมือนจำพี่เอมีตั้งแต่พี่เอแล้ว
คือเราก็กลายมาประดิษฐ์ประดอยให้
เหรอ
ก็ไปทำซีกัดมาแล้วก็ใส่ชื่อนะครับใส่รายละเอียดต่างๆอย่างพวงมาลัยก็เป็นโกคาร์ท
มาดูรายละเอียดนี่
คันนี้พวงมาลัยโกคาร์ทแล้วก็บอกกันเป็นของพี่ปืนอากนะ อันนี้พี่ปืนจากการเป็นสปอนเซอร์มา
อ๋อ
แล้วก็จอเป็น PDM 32ตัวใหญ่สุดตัวท็อปสุด
โอ้มันนี้มันใหญ่มากเลย
ใช่ตัวใหญ่สุดตัวท็อปสุดแล้วก็มีกล่องควบคุม แล้วก็ รายละเอียดเยอะครับคันนี้ของใส่เยอะมาก
จุดจบของพี่แจ็คเลยกากบาทคอกลางต้องไง
มาร์ควิลเลียม
มาวิลเลียมสถานเดียวสเต็งไม่เอาเลย
ก็สเต็งก็ใช้ได้แต่เราก็สั่งมาอยากให้มันดีก็เลยสั่งเป็นมาร์ควิลเลียมมา
นี่ก็จะเป็นมาวิลเลียมทั้งหมด
ใช่แล้วก็พวกอะไรที่มันแข็งแรงเราก็หยิบมาใช้หมด รายละเอียดทุกอย่างก็เก็บให้มันเนียนหมดอ่ะคืออยากให้มัน ถ้ามันไม่แรงก็ยังสวยอยู่อ่ะ <laughs>
<laughs>
ก็คือเน้นรายละเอียดทั้งหมดเลย
แต่สวยงามมากเห็นแบบความอลังการความเงาของเสื้อ
รายละเอียดครับ เนี่ย ขนาดเครื่องตัวปกติเนี่ยเรายังเป็นเหมือนเครื่องใหม่หมดเลย เราใช้ ยิงทรายเก็บรายละเอียดใหม่ฝาก็จะเป็นฝา CNC แล้ว ฝาก็เป็น
ลูกก้านข้อพี่แจ็คบอกหน่อยได้ไหม
MIX ครับพี่บอยจรบท
คือทางมนตรีดีเซลเนี่ย MRX มานานมากๆ
ไม่เคยใช้อย่างอื่น
MRX ลูกก้านข้อ
ถามพี่บอยได้เลย
มันกี่ซีซีพี่แจ็คบอกเลยไหม
แล้วแต่เราใช้ทุกซีซีแหละมาแล้วแต่ความเหมาะสม
ก็มีทุกไซส์อ่ะ
เรามีทุกสายแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน แต่ส่วนใหญ่ก็เป็น 3,100 3,200 ประมาณเนี้ย
ไม่ถึง3,300นะ
แต่ถ้า billet อะ 3,400 เลย
อ๋อคือ billet เนี่ยตั้งใจ 3,400 เลยอ๋อโอเคทั้งหมดทั้งมวลแจ็คสุดท้ายละ จะลงพื้นซ้อม
คิดว่าไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้า
ปลายเดือน9
ต้นเดือน10
ต้องจบแล้ว ไม่รู้ถามพี่อ๋อหรือยัง <laughs> ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วมันครบหมดแล้วพี่อ๋อเก็บรายละเอียดแค่นั้นเอง
นี่ วันนี้ก็ เนี่ยให้พี่แจ็คพามาดูต้อง
ต้องยังไงก็ต้องขอบคุณพวกพี่เอ็มด้วย
นะ
สปอนเซอร์ต่างๆพี่เอ็มพี่บอยเอ็ม
มีอะไรบ้างพี่นึกออกไหม MRX
มี MRX มี RBC แล้วก็
BRC
มีพี่ปืนอากานะ
นะให้
แล้วก็มีกล่อง ECU ชอบของพี่ย่า
กล่อง ECU
ก็เอ่ยอะไรเขาก็ให้หมดอ่ะแล้วก็ เจ้าของรถ ตอนนี้ก็คือยังเป็นทางการ ก็คือเป็นบอสซิกไน
บอสซิกไนแน่ๆแล้ว
ครับผมองค์ประกอบผมไม่ได้มีหน้าที่ทำครับ เหมือนเรารับโปรเจกต์มาเราก็ทำตามโปรเจกต์เราไม่ได้ทำเพื่อมาเปรียบเทียบใคร เราก็คือส่งความฝันให้ถึงฝัน
เขาจะเอา6อ่ะเขาพูดคำเดียวเลยจะเอา6เราก็
ใช่ ครับ
ตามนั้น
ไอ้6ครับผมมั่นใจว่ามันได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว 6 <laughs> ของพี่เอมันยืนอยู่แล้ว
แต่ลองดูว่ามันจะแฟนเท่าไหร่
ก็คิดว่าน่าจะ ทะลุทะลวงแหละอันเนี้ย
ใช่
ก็ติดตามฮะ
แล้วก็โครงนี่คันนี้ก็จะเป็นเมนหลักก็งานประมาณสัก
CJJ อวตาร
70% นะจะเป็นพี่อ๋อ
พี่อ๋อ
ก็มาวุ่นวายเขาทุกวัน ตอนนี้ค่าทำไม่แพงหรอกแต่ค่าข้าวแพงชิบหาย
<laughs>
เลสซิ่งมาเนีย
โอ้เว้ย
รีโวกลับมาทำ
ลืมมา
กำลังไปลงเรื่องรีโวโปร
บุรีรัมย์นี่จะไปอีก
ไปแรงม้าตอนนี้น่าจะเยอะนะก็รีโวโปร9ขาดตัวหนึ่ง900อ่ะ
เยอะเยอะ 899อ่ะ
ใช่ ก็ลองดูกัน
โตโยต้าไม่ต้องกลัวที่เนี่ยเขามีนคอม
ใช่
นะโนหนึ่งเรื่องโตโยต้าอยู่แล้ว
แต่ข้อดีโตโยต้าก็มีนะรอบมีให้ใช้เยอะกว่า เครื่องอาจจะเปราะกว่าอิสุเพราะว่าคำว่าเปราะเนี่ยมันคืออาจไม่ได้มีการพัฒนาเยอะเหมือนอิสุ แต่ตอนนี้กำลังมีความคิดว่าขนาดเทอร์โบลูกเดียวอ่ะ ยังได้เกือบ900อ่ะ แล้วถ้าอยู่ในหน้ายาวอ่ะ แล้วถ้าอยู่เป็นเทอร์โบ2ลูกอ่ะ
หน้ายาว
เร็วๆนี้อาจจะได้เห็นก็ได้
หน้ายาว 1 GD
พอดีตรงนี้เครื่อง
พี่พูดเองนะพี่พูดเองนะ
อ่ะ กันไปดูนู่น
โตต้าเขารอนะโตต้าเขารอนะ
เอาน่ะเกียร์ยังมีอยู่เลยนะ
เกียร์มีอยู่
ของมี
ของมีนะ
โปรเจกต์ของเหลือ
แสดงว่าใครอยากเป็นนายทุน
ได้
หน้ายาว1 GD
ได้
ยกหูหาพี่แจ็คได้เลยนะ
ได้ได้
ของพร้อมนะพูดเป็นเล่น
ได้ แต่อยากจะสร้างสถิติอีกเหมือนกัน
มาด้วยกัน
เนี่ยพี่ออกป้ายแล้วพี่ออจะให้จ่ายตังค์อีกเหรอ ตามนั้น
เอาครับพี่แจ็ค
ครับสวัสดีครับ ยังไงนะ